สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ทักทายกันพี่น้อง ทักทายกันอยู่ไส เป็นไผแน่นะคะ เป็นจั่งใดตอนนี้ อากาศร้อนบ่คะ ทางเมืองอุบลพี่น้องค่ะ อุบลราชธานีร้อนไหม ไม่ ว่าซั่นนะคะ ร้อนไหม ตอบกี่ครั้งก็บอกว่าไม่ ว่าซั่น <laughs> ไหม้อีหลีพี่น้องเอ้ย ไหม้เกรียมนี่แหละนะคะ แดดแฮงหลายพี่น้องมื้อนี้ แดดฮ้อนเป็นฮ้อน สาวน้ำยืนก็เพิ่งย่างเข้ามาในห้อง แล้วก็เพิ่งเปิดแอร์ พอเปิดแอร์ แอร์ก็บ่เย็นทันใจ เอาจั่งใดพี่น้อง บัดนี้เอากระดาษไปพัดเอาบ่ ไปพัดบ่ หรือว่าพัดเฮาสิเย็นกว่าบ้างเนาะ เนี่ย เขาว่าฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนอีหลีค่ะ อากาศฮ้อน แอร์ก็บ่ทันเย็นทันใจเนาะ กะทักทายพี่น้องก่อนละกันจั่งซี้นะคะ ทักทายคุยกันเรื่องหยัง คุยกันทั่วๆไปพี่น้อง คุยกันเรื่องอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตื่นเช้ามาเฮ็ดหยัง ออกกำลังกาย หมุน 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 <laughs> หมุนแฮงๆแหน่ พ่อเอกว่าเนาะ หล่าย้านล้มว่าซั่น อันสาวน้ำยืนก็หาแอวบ่เห็นแล้วพี่น้อง ตอนนี้เอวอยู่ไหนจ้าว่าซั่น สงสัยสิได้ไปหามาหมุนคือกันพี่น้องเอ้ย จักบาทเถอะ อันแนวหมุนๆนี่ เป็นตากะสิมีอันถืกกันแพงอยู่นั่นล่ะเนาะ <laughs> สิหมุนอยู่บ่ล่ะว่าซั่น ย้านเหื่อออก <laughs> สิออกกำลังกายก็ย้านเหื่อออกว่าซั่น โอ้ย สำพอดอก แอวกับคอนี่ท่อกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาแอวบ่เห็นว่าซั่นเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งช่วงนี้ก็จะฟิตร่างกายเนาะ เพราะว่าช่วงที่ออกเดินสาย ออกเดินสาย หาเวลาสินอนก็ยังบ่มีพี่น้อง ถ้าถามว่าจะได้ออกกำลังกายบ่ช่วงนั้น ก็ยากกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่พัก ถือว่าปิดฤดูกาลอยู่ในช่วงที่ได้มีวันหยุดพักผ่อนแบบนี้ ก็จะเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งออกกำลังกายดูแน่นะคะ อาจจะเป็นการแล่นเนาะ แล่นยามเช้ายามค่ำ มาหมุนหมุนหมุนหาแอวแหน่จักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ ก็เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาออกกำลังกายแต่เช้าพี่น้องค่ะ ก็ดีใจกับลูกสาวว่า นี่แหละคือการเตรียมความพร้อมเนาะ เตรียมพลัง เตรียมความพร้อม เพราะว่าฮ้องเพลงต่อๆกันแฮงมีแต่เพลงจังหวะแบบเขาเอิ้นว่าสับปากนำก็สิบ่ทันจั่งซี้เนาะ ลำเพลินเด้พี่น้อง ลำเพลินมีแต่เต้ยสะเดิดอย่างเดียว มีแต่ห้าว มีแต่ม่วน บ่คือลำเวียง บ่คือลำเรื่องต่อกลอนเด้พี่น้อง ลำเรื่องต่อกลอนเพิ่นยังมีบาทให้เฮาได้นั่งน้ำตาไหลจั่งซี้เนาะ <laughs> อันนี้อีหล่าฮ้องเป็นเพลงจั่งซี้ ก็เพลงก็ต้องเอาสนุกสนานเต้ยอย่างเดียว มีแต่ม่วนกับม่วน ต้องใช้พลังหลายพี่น้อง ฮ้องแล้วนี่เหื่อไหลพรากๆๆ ไหนจะฮ้อน ฮ้อนเนาะ ฮ้อนไฟฮ้อนหยัง เพราะฉะนั้นร่างกายต้องแข็งแรงอีหลีพี่น้อง คนที่เป็นศิลปินนี่ โดยเฉพาะศิลปินดังๆนี่เนาะ ยิ่งฟิตร่างกาย ยิ่งแบบเบิ่งคือจั่งบ่เมื่อยน่ะพี่น้อง คืออย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเป็นศิลปินเดี่ยวนี่พี่น้อง 1 ชั่วโมงนี่ต้องอยู่ 1 ถึง 2 ชั่วโมงเนี่ย คุณต้องแบบแข็งแรงแฮงอะนะ บางคนเต้น เต้นตลอดเลย เต้น มีช่วงแทรกกับการเว้าการหยัง แล้วก็เต้น แล้วก็ฮ้องจั่งซี้เนาะ แข็งแรงแม่นบ่ เพราะฉะนั้นต้องฟิตร่างกาย ช่วงนี้เฮาก็จะเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งออกกำลังกายเป็นพิเศษเลยทีเดียว เตรียมพลังปอด เตรียมพลังร่างกายทุกส่วนเนาะ รักษาหุ่น คือว่ารักษาหุ่นไปนำ แต่ว่าผู้เฮ็ดกับข้าวก็ยั่วขนาด ผู้เฮ็ดกับข้าวก็ยั่วขนาด <laughs> ต้มแซ่บเล้งว่าซั่น ออกกำลังกายแล้วสิบ่ซดอย่างใหญ่บ่น้อ ก็เลยว่าเนาะ <laughs> คนออกกำลังกายนี่แฮ่งออกแฮ่งหิวเด้พี่น้อง แฮ่งออกแฮ่งหิวแล้วแฮ่งกิน กินแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ช่วงหนึ่งสาวน้ำยืนออกกำลังกาย ออกกำลังกายแฮง คือปัตตานี พอมันหิวนะคะ มันก็กิน กิน กินเข้าไปได้หลาย ปัตตานีขี้คร้านออกกำลังกาย ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนที่เห็น เอวก็บ่เห็นจั่งซี้เนาะ หาแอวก็บ่มี <laughs> แต่ว่าถ้าเฮาควบคุมทุกอย่างได้นี่เนาะ ก็จะหุ่นดี ก็จะสวยงาม สุขภาพร่างกายก็ดีคือว่านั่นล่ะเนาะ ก็ให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนั้นคือว่านะคะ ก็จอบส่องเบิ่งนี่ล่ะ ออกกำลังกายตั้งแต่เช้า เตรียมความพร้อมอยู่เสมอ นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่แม่นแค่ว่าเตรียมความพร้อมของสุขภาพร่างกายนะ อีหล่าเตรียมความพร้อมแบบซ้อมเพลง เลือกเพลงโน่นนั่นนี่มาฝึกมาหัดมาซ้อมในแบบฉบับของเจ้าของ เลือกที่จะฝึกซ้อมอยู่ตลอดคือกันพี่น้อง นี่คืออุ๋งอิ๋ง ถึงเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นซุปตาร์น้อยที่พ่อๆ แม่ๆ ฮักและคิดฮอดคิดถึง ตื่นเช้ามาก็จอบถ่า จอบถ่า จอบถ่า จอบถ่าหยัง ถ่าคลิปกับพ่อเอก ว่าซั่นนะคะ <laughs> จอบถ่าคลิปกับพ่อเอกเนาะ แล้วนอกจากนั้นเอาเตรียมความพร้อมสุขภาพร่างกาย สดชื่นแจ่มใส เตรียมความพร้อมต้อนรับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ผู้แวะเวียนมาหาพี่น้อง ผู้นั้นแวะมา ผู้นี้แวะมาเนาะ ก็เตรียมสุขภาพร่างกาย เตรียมความพร้อมของเฮาต้อนรับพ่อแม่เอื้อยอ้ายน้อง ผู้เพิ่นฮัก ผู้เพิ่นมาหาฮอดบ้านฮอดเฮือน นี่คือช่วงหยุดพักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถ้าบ่มีงานนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปนั่นไปนี่ มีงานนั่นงานนี่ก็ว่ากันไปเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่น แต่ว่าที่เห็นเนี่ยแม่พี่น้อง คือความพร้อมของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย คือจะบ่มีอิดๆ ออดๆ วันหยุดพักผ่อน อุ้ย ให้นอนก่อน ให้นอนดนๆ แด่เถาะ อีหยังจั่งซี้ นี่ลุกขึ้นมาออกกำลังกายแม่นบ่คะพี่น้อง บ่ต้องยาก บ่ต้องหยัง ออกกำลังกาย เฮ็ดเจ้าของให้พร้อมเสมอนะคะพี่น้อง อยู่บ้านอยู่เฮือน เฮ็ดหยัง ซักเสื้อผ้าหน้าแพร ขัดรองเท้า ซักรองเท้า แม่นบ่พี่น้อง ตรวจงานว่าซั่น <laughs> มื้อวานนี้มีการตรวจงานนำอีกนะคะ โอ้ เนาะ พ่อวิศวกรเอกว่าซั่น นั่นคุณพ่อวิศวกรเอกนะ ว่าซั่นเนาะ เสมียน <laughs> เสมียนก็เป็นวิศวกรคือกัน เสมียนอุ๋งอิ๋งว่าซั่นเนาะ โอ้ นะ นั่นล่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นกิจกรรม เฮ็ดกิจกรรมต่างๆ ในบ้านสนุกสนานกันไป ถือว่าเป็นการจอบส่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ ในคลิปนี้ เฮาก็เอามาเว้าสู่กันฟัง เอามาฝากมาต้อนกัน ส่วนผู้ใดแวะเวียนไปหาลูกสาวก็ไปหาไปซื้อเสื้อแหน่ โอ้ ช่วงนี้เสื้องามหลาย เพิ่นเอามาวางไว้เป็นตั้งๆ เลย ผู้ใดอยากได้ก็ไปซื้อ ซื้อเสื้อนำเพิ่นแหน่ หรือว่าแวะเวียนไปเล่นนำเพิ่นแหน่ แต่ขอหลายๆ พี่น้อง อย่าเป็นคือป้านางลาวเว้าสู่ฟัง อย่าแวะไปยืมเงินเพิ่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> เพิ่นก็หามายาก เพิ่นก็ลำบากของเพิ่น เฮือนเพิ่นก็บ่ทันแล้ว บ้านก็ยังสร้างบ่ทันเสร็จเนาะ สิไปยืมเงินเพิ่นไปสร้างบ้านเจ้าของนี่ มันบ่คือเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้น <laughs> ไปเล่นนำก็ยินดีต้อนรับอยู่ว่าซั่นเนาะ ไปเล่นนำ ไปทักทาย ไปเยี่ยมไปยามกันก็ดีใจเบิดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ขอหลายๆ เถอะ อย่ามายืมเงินเด้อ จั่งซี้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเว้ามาแล้วก็ได้เนาะ คลิปมื้อวานสาวน้ำยืนเว้า หลายๆ คนก็ไปแสดงความคิดเห็นก็ว่ากันไปพี่น้อง ถามว่ามันมีอีหลีบ่ มีค่ะ บ่มีป้านางลาวสิได้เว้าออกมาบ่ ลาวก็คือสิอัดอั้นเนาะ อัดอั้น ลาวก็เลยว่าขอเว้าแหน่เด้อจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งมีเพิ่งหาได้นี่ล่ะ แม่น้อยก็ได้แม่นบ่ เห็นบ่เพิ่นเว้ากับพ่อโจว่า ไผสิคิดว่าสิมีบ้าน สิมีรถ สิมีเงินในบัญชีเนี่ย แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็บ่มีคือกันเงินในบัญชีก็ได้ แต่ตอนนี้ก็ให้เพิ่นได้มีแหน่ ให้เพิ่นได้ค้างบัญชีแหน่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เว้ามาแล้วก็ได้ เอ้า คลิปนี้เป็นการเว้ารวมๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าอุ๋งอิ๋งขยันขันแข็ง ฟิตร่างกายอย่างต่อเนื่อง ตื่นมาออกกำลังกาย กินข้าวกินน้ำ ต้มแซ่บเล้งนี่แล้วเนาะ ย้านซดหลายอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาละ บ่เป็นหยัง แต่กินแล้วออกกำลังกายก็หุ่นดีคือเก่า คือว่า ขอบคุณพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามทุกโพสต์ทุกคลิปนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ